เรื่องราวความสัมพันธ์คร่าวๆของคู่ทวินเฟลมมีหลายๆคนนะคะที่อาจจะเข้าใจผิดในส่วนนี้ ว่าการที่ทวินเฟลมกลับมาทำร้ายเราซ้ำๆคือเป็นการแก้ปมหรือช่วยเราเยียวยาตัวเอง เขามากระเทาะให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าเป็นในส่วนความสัมพันธ์ของทวินเฟลมนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวและประสบการณ์ของคนที่เข้ามาปรึกษานะคะทวินเฟลมเขาจะไม่กลับมาทำร้ายกันซ้ำๆค่ะ คู่ทวินเฟลมนะคะ เขาจะไม่มาหายหายค่ะ หมายถึงว่าหายไปแล้วก็กลับมาคบกันเลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันใหม่ จบความสัมพันธ์กันแล้วก็กลับมาคบกันใหม่ 5 ครั้ง 7 ครั้ง 8 ครั้ง 10 ครั้งแบบนี้ค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจกันก็ตามนะคะ ทวินเฟลมจริงๆ เขาจะไม่กลับมาทำร้ายกันซ้ำๆแบบนี้ค่ะ หลายครั้งแบบนี้ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ ที่เขาอยากกลับมา แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้ว ถ้าเขาไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ มันคงยังไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมา คงจะมีปัญหาแล้วต้องจบความสัมพันธ์กันไปอีก ฝ่ายที่เริ่มตื่นรู้ก่อนเขาจะรู้สึกแบบนี้ค่ะ เขาจะอยู่กับความเจ็บปวดทรมาน แต่เขาจะไม่กลับไปอย่างแน่นอนค่ะ และหลังจากนั้นเขาจะเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้น ต้องการที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เยียวยาตัวเอง ถึงแม้ภายในจิตวิญญาณของเขาจะเจ็บปวดอยู่ก็ตาม เขาจะเริ่มเยียวยาตัวเองเรื่อยๆ เริ่มจากการเปลี่ยนนิสัยการกระทำต่างๆของเขาค่ะ จะเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนอาจจะมีสลับทั้งเล็กทั้งใหญ่สลับกันไปค่ะ เขาจะเจอกับบททดสอบเยอะ บททดสอบเหล่านี้จะมาจากบุคคลรอบข้าง หลังจากที่คู่ทวินเฟลมได้ห่างกันไปแล้วนะคะ บททดสอบส่วนใหญ่จะมาจากคนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อนหรือคนรู้จักต่างๆ แบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็นบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักก็ได้ ส่วนใหญ่บุคคลเหล่านี้จะมาทดสอบเราค่ะ คู่ทวินเฟลมของเราจะมาทดสอบเราในเรื่องของความรักมากกว่า แล้วอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่เรารู้สึกว่าเราด้อยค่ากว่าเขา เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ให้เท่าเทียมกับเขาหรือใกล้เคียงกับเขา ให้เราภูมิใจในตัวเองในสิ่งนั้นค่ะ แต่บททดสอบส่วนใหญ่จะมาจากการใช้ชีวิตของเราคนรอบข้าง ขั้นตอนต่างๆของทวินเฟลมนะคะ เมื่อทั้งคู่ได้มาเจอกันแล้ว ขั้นตอนต่างๆจะถาโถมเข้ามาเร็วมากๆค่ะ เพื่อให้เราปรับเปลี่ยนตัวเองให้เร็วยิ่งขึ้น จะไม่มีการเสียเวลาในความสัมพันธ์ของทวินเฟลมนะคะ หลังจากที่ทวินเฟลมได้เจอกันบางคนอาจจะเจอกันแค่ครั้งเดียว หรือว่าบางคนคบกันนะคะ อาจจะได้กลับมาครั้งสองครั้ง และหลังจากนั้นก็จะได้แยกห่างกันไปเลย เพื่อให้เราปรับเปลี่ยนเยียวยาตัวเอง เราจะเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้น ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมากขึ้น หลังจากนี้ไปนะคะ หลังจากแยกห่างกันไปแล้ว ขั้นตอนต่างๆ จะเริ่มเข้ามาให้คุณเห็นเข้ามาทดสอบคุณเรื่อยๆค่ะทำให้คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยการกระทำสิ่งต่างๆของคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอยากทำสมาธิมากขึ้น อาจจะเป็นคุณอาจจะประสบปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด และให้คุณเข้าขบวนการเยียวยาตัวเองด้วยการทำสมาธิค่ะ หลังจากที่คุณได้ทำสมาธิแล้ว คุณจะเริ่มมีเซนส์เริ่มสามารถสัมผัสสิ่งที่มองไม่เห็นได้ หรือว่าอาจจะเจอสถานการณ์ต่างๆทำให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจ มองคนออก สามารถอ่านใจคนได้ค่ะ และคุณจะเริ่มไม่สนใจสิ่งลบๆต่างๆ หนังละครซีรีส์หรือว่าความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ดีต่อชีวิตของคุณ สังคมต่างๆที่เป็นเรื่องลบๆ บุคคลรอบข้างของคุณสังคมต่างๆ ใครที่คิดลบ คุณจะรู้สึกว่าอยากตีตัวออกห่าง อยากอยู่คนเดียวมากขึ้น ไม่อยากออกไปสังคม ไม่อยากสังสรรค์กับใคร ไม่ค่อยอยากเจอใคร จุดนี้จะเพิ่มระดับความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ คุณเริ่มอยากจะอยู่คนเดียวมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งไหนก็ตามค่ะที่คุณรู้สึกว่าปรับเปลี่ยนแล้วก็เยียวยาตัวเองยากมากๆ คุณจะเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เจ็บปวดทำให้คุณต้องเลิกในสิ่งนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณยึดติดกับเรื่องของการเงินมากๆ คุณต้องการที่จะได้เงินเยอะๆ เงินมากๆ ตื่นเช้ามาคุณโฟกัสเรื่องของการเงินการทำงานเป็นหลักเลย ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับตัวเอง อาจจะมีคนบอกคุณหลายๆคนนะคะ หรือว่าคุณอาจจะดูคลิปหรือดูอะไรก็ตามอะค่ะ ให้คุณอยู่กับตัวเองทำสมาธิบ่อยๆ แต่คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธิเลย ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับตัวเองเลย ทำงานก็เหนื่อยแล้วกลับมาถึงบ้านก็นอน ไม่ได้โฟกัสหรือเยียวยาอะไรตัวเองเลย โฟกัสในเรื่องเงินของงานเป็นหลักแบบนี้ค่ะ มีโอกาสสูงมากที่คุณจะล้มละลายในเรื่องของการเงินค่ะ การล้มละลายในที่นี้คือบททดสอบของคุณนะคะ บททดสอบที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆ รู้สึกไม่ดีมากๆ ทุกข์ใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ พอคุณทุกข์ใจมากๆ คุณก็จะเริ่มอยู่กับตัวเอง คุณรู้สึกว่าไม่สามารถมีใครช่วยเหลืออะไรคุณได้ในเรื่องนี้ นี่คือบททดสอบนะคะ แล้วแต่ว่าคู่ไหนจะเจอแบบไหน คนไหนจะเจอบททดสอบร้ายแรงรุนแรงแบบไหน บางคนก็ชอบดื่มเหล้าค่ะ แล้วรู้สึกว่าเลิกยากมากๆคุณก็จะเจอสถานการณ์ที่ทำบีบบังคับให้คุณเลิกเหล้าได้ค่ะ การใช้ชีวิตต่างๆของคุณจะเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างค่ะ คุณจะเจอกับบททดสอบที่หนักมากๆค่ะ ทั้งหนักแล้วก็เบาผสมกันไปสลับกันไปค่ะ อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่คุณต้องเยียวยาตัวเอง ไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะคู่ทวินเฟลมของคุณค่ะ ถ้าคุณเข้าภารกิจแล้วเจอภารกิจเดี่ยวของคุณ คุณจะตื่นรู้ในหลาย ๆ ด้านเลย และสามารถรักไร้เงื่อนไขกับผู้คนอื่นได้ รักไร้เงื่อนไขกับคู่ทวินเฟลมของคุณได้ค่ะ ถ้าหากว่าคู่ทวินเฟลมของคุณกลับมาหาคุณซ้ำๆแล้วคุณก็เปิดใจให้กับเขาคบเขาแล้วก็หายไปพอเขามาขอโอกาสอีกก็ให้โอกาสเขาอีกก็คบกันอีกแล้วก็หายไปอีก เป็นแบบนี้เรื่อยๆ 6 7 8 ครั้ง 10 ครั้ง เป็นความสัมพันธ์มาให้หายไปไปกลับๆแบบนี้ เป็นแบบนี้ไประยะ 2 ปี 3 ปี 4 ปี โดยที่ไม่มีการพัฒนาใด ๆ เลยทั้งคุณและเขา มีแต่การให้โอกาสกันอยู่เรื่อยๆ นั่นแสดงว่าคุณยังไม่ใช่คู่ทวินเฟลมค่ะ มีโอกาสสูงมากๆที่คุณกับเขาจะเป็นคู่กรรมค่ะ และหลักๆเลยนะคะ คุณจะต้องสื่อสารและรับพลังงานกันได้เรื่อยๆค่ะ สื่อสารและรับพลังงานกันได้ทุกๆวันเลย ถ้าคุณโหยหาซึ่งกันและกันมาให้หายไปไปกลับๆรักๆเลิกๆแบบนี้ค่ะ แล้วไม่สามารถสื่อสารกันได้ มาเป็น 2 ปี 3 ปี 4 ปีอะไรแล้ว ไม่ว่าจะกี่ปีก็ตาม อันนี้คือคู่กรรม ทวินเฟลมเขาจะถูกกระเทาะตั้งแต่เริ่มแรกเลย จะเจอบททดสอบต่างๆ อยู่ตลอดเลยตั้งแต่เจอกันแล้วค่ะ ภารกิจเดี่ยวนะคะ ในบางคนก็อาจจะเจอไปปลายปี หลังจากที่ได้เจอคู่ทวินเฟลมแล้วนะคะ บางคนก็ปีกว่า บางคนก็2ปีอะค่ะ เขาจะมองเห็นภารกิจของเขาแล้ว เขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆด้านแล้ว พอเขาได้ทำภารกิจ เขาจะเจอบททดสอบที่หนักมากขึ้นเรื่อยๆ อันนั้นคือบททดสอบที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆค่ะ ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆด้านค่ะ บททดสอบหนักต่างๆจะเข้ามาตามพลังงานของคุณค่ะ ถ้าคุณทำได้ในระดับไหนบททดสอบก็จะเข้มข้นและรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ทวินเฟลมนะคะ ทวินเฟลมจริงๆส่วนใหญ่ถ้าเขาได้เจอกันนะคะ เขาจะเจอกันแค่ผ่านๆค่ะ เขาอาจจะมาผ่านให้เห็น หรือว่าอาจจะเจอกันโดยบังเอิญทักทายกันแล้วก็ห่างกันไปแบบนี้ค่ะ จะไม่มีการได้กลับมาคบกันรักๆเลิกๆหลายๆรอบ 10 รอบ 20 รอบแบบนี้ค่ะ ทวินเฟลมจะไม่ใช้เวลานานขนาดนั้น ถ้าคุณรักๆเลิกๆแบบนี้คุณจะไม่สามารถโฟกัสอะไรได้เลย โฟกัสของคุณจะอยู่ที่คู่ทวินเฟลมของคุณค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ คุณจะไม่สามารถเข้าภารกิจเยียวยาตัวเองได้หรือช่วยเหลือใครได้เลย เพราะจิตของคุณยังอยู่ที่คู่ทวินเฟลมของคุณค่ะ ทวินเฟลมเขาจะห่างกันตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย เจอกันได้ไม่นานก็ห่างกันไปเลยค่ะ และหลังจากนั้นก็ต้องมาเยียวยาตัวเอง เจอบททดสอบเรื่อยๆ เข้าภารกิจเดี่ยวของตัวเอง ทำภารกิจลงมือทำ นั่นแหละค่ะ พอเจอภารกิจคุณจะเจอบททดสอบเยอะมากๆ การตื่นรู้ การเยียวยาตัวเอง รู้จักผู้คนมากขึ้น เข้าใจผู้คนมากขึ้น รักไร้เงื่อนไขกับผู้คนและคู่ทวินเฟลมของคุณ ตื่นรู้รอบด้านเลยค่ะ ถ้าคุณเจอภารกิจเดี่ยวของคุณแล้ว ทวินเฟลมจริงๆส่วนใหญ่เขาจะไม่เสียเวลาค่ะ เจอกันปุ๊บจะโดนกระเทาะเลย แยกออกจากกัน แล้วก็มาเยียวยาตัวเอง แล้วเข้าเส้นทางได้ไวมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่าคู่ไหนคนไหนยังเสียเวลาอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆหลายปี อันนี้คือคู่กรรมค่ะ แนะนำให้คุณทำสมาธิในทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวคู่กรรมของคุณก็จะหลุดออกไปจากชีวิตของคุณ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก็จะเริ่มเบาบางลง ทำให้คุณตัดใจจากเขาได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช่หรือไม่ใช่ทวินเฟลมนะคะ หลักๆเลยคุณหันกลับมารักตัวเองค่ะ รักตัวเองให้มากๆ โฟกัสที่ตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเอง หมั่นทำสมาธิในทุกๆวัน แล้วความรักดีๆ เหตุการณ์ดีๆ สถานการณ์ดีๆต่างๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยู่บนเส้นทางของทวินเฟลมนะคะ